ครับ
เอามาให้กำลังใจพี่โบ๊ทวิบูลย์นันท์ดีกว่านะคะกับการผ่าตัดที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในการฟื้นตัวแล้วล่ะค่ะเพราะผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย ขอให้ปลอดภัยดีค่ะ
ครับ
จ๋า
เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะครับ
ครับก็บอกว่าสู้ๆครับเข้าห้องผ่าตัดครับ
ขอน้องโบ๊ทขอน้องโบ๊ท
พี่ว่าไง
ผม
ปลอดภัยครับ
อยากจะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้กับโบ๊ทนะครับ อีกไม่กี่นาทีโบ๊ทกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดขอบคุณพี่หมอปั๊บด้วยปริญญาสังเกียรัตน์นะครับ ช่วยดูแลเอ่อโบ๊ทมาโดยตลอดนะครับ อยากให้โบ๊ทสู้ๆโบ๊ทอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าไงบ้างครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
เ
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวกลับมา
สู้ไหมกำลังใจดีไหม
นะครับ
กำลังใจดีไหม
เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย
เรียบร้อยนะ
ครับ We'll be right back
นี่
นี่
อีกไม่กี่สัปดาห์โบ๊ทจะกลับมาได้เหมือนเดิมพี่หมอปั๊บมั่นใจไหมครับ
กลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมั่นใจเดี๋ยวผมจะเข้าไปส่งในห้องผ่าตัดอีกทีครับ
นี่ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้โบ๊ทและครอบครัวทุกคนมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้โบ๊ท ผ่าตัดปลอดภัยราบรื่นและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับโบ๊ทครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม โบ๊ทอยากจะ
ทำเอาหลายคนตกอกตกใจเมื่อโบ๊ทวิบูลย์นันท์ส่งเสียงทักทายว่ากำลังจะเข้าห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช
บอกเพื่อนๆทุกคน ว่าไงบ้างครับ สู้ไหมกำลังใจดีไหม
หลังป่วยด้วยภาวะแคลเซียมเกาะที่กระดูกคอ
ใจดีไหม เรียบร้อยนะ
ร้ายไปกว่านั้นมันดันไปกดทับไขสันหลังนะคะทำให้ด้านขวาเนี่ยเกิดการอ่อนแรงโดยหมอก็ตรวจพบว่าก้อนที่เกาะนั้นค่อนข้างใหญ่และเป็นอันตราย
นี่ อีกไม่กี่สัปดาห์โบ๊ทจะกลับมาได้เหมือนเดิมพี่หมอปั๊บมั่นใจไหมครับ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
จึงต้องทำการผ่าตัดใหญ่เอาก้อนแคลเซียมออกผ่านทางคอจากทางด้านหน้านะคะ
นี่ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้โบ๊ทและครอบครัวทุกคนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้โบ๊ท
ซึ่งก็ถือเป็นการผ่าตัดที่ละเอียดอ่อนเพราะอวัยวะสำคัญคือเส้นประสาท
ผ่าตัดปลอดภัยราบรื่นและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับโบ๊ทครับ
และไขสันหลังอยู่ใกล้กันมากค่ะ
ครับผม
โดยหลังจากผ่าตัดก็จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด อย่างน้อยก็ สี่ วัน ซึ่งไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ โดยทั้งนี้นะคะช่วง สี่ วันหลังผ่านี้จะถือเป็นช่วงสำคัญ ว่าร่างกายจะตอบสนองต่อการผ่าตัดได้ดีเพียงไร หรืออาจจะต้องมีการผ่าซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากการผ่าตัดเสร็จทีมข่าว True Inside ก็ได้ติดต่อไปยังต้นสังกัดของโบ๊ทวิบูลย์นันท์อย่าง Search Entertainment ก็ได้ทราบข้อมูลว่าตอนนี้อาการปลอดภัยหลังเข้าห้องผ่าตัดเมื่อช่วง เก้าโมงเช้า และก็ออกจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเวลาหก เอ่อ สี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ อยู่ในมือหมอเนี่ยราวๆ หก ชั่วโมงตอนนี้ก็ออกมาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เพื่อให้แพทย์ดูความแน่ใจก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นร่างกายตอบสนองดีไม่มีอาการอื่นๆแทรกซ้อน และก็พักฟื้นนะคะเพื่อให้กลับสู่ปกติโดยเร็ววันค่ะ
ข้อที่อันตราย ในสายตาผมเนี่ย
คือพี่หญิงตอนแรกผมเคยได้ดูข่าวพี่โบ๊ทตอนแรกนะฮะคือเขาบอกว่าตอนแรกอาการเนี่ยผ่าตัดก็ไม่ผ่าตัดอาการ
อือฮึ อ๋อ
ห้าสิบ ห้าสิบ คือเป็นตายเท่ากันแล้วพี่โบ๊ทก็ค่อนข้างที่จะเครียดเลยทีเดียว
อ๋อเหรอ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือห้าสิบที่แบบมีสิทธิ์ลุ้นก็ดีกว่าไงใช่ไหม
นี่ ใช่แต่นี้ก็เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะฮะโอ้โหสีหน้าดูยิ้มแย้มได้
ถูก นั่นน่ะสิก็ขอให้แข็งแรงโดยเร็วนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวกลับมากับ Inside Asia ค่ะ